ยำแหลกแล้วบ่คาแข้วจั่งค่อยกลืนเพิ่นว่า บ่งบอกว่าให้เราพินิจพิจารณา อย่าหูเบา เชื่อง่าย อุบาสกอุบาสิกาแปลว่าผู้อยู่ใกล้ผู้นั่งใกล้ นี่พวกเขา ในเมื่ออยู่ใกล้นั่งใกล้ก็ต้องได้ยินได้ฟังก่อนหมู่ แต่ในเมื่อได้ยินได้ฟังก่อนใครเพื่อนเราก็ต้องพิจารณา พระอาจารย์สมศักดิ์ เพิ่นโปรดพี่โปรดน้องโปรดพ่อโปรดแม่ รวมไปถึงสหธรรมิกด้วย ผ้าจัดปริวาสกรรม ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติ สหธรรมิกได้มาชำระศีล ในขณะเดียวกันก็เอาบุญใหญ่ มาฝากมาต้อนพี่น้องบ้านเจ้าของ ในเมื่อมีพระสงฆ์องค์เจ้ามารวมกันแสดงว่า ปัญญาของเพิ่น ให้ครูบาอาจารย์มาร่วมเป็นเนื้อนาบุญใหญ่เป็นคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เพื่อรับทาน ให้แก่พ่อแก่แม่แก่พี่แก่น้องได้มา ร่วมมาร่วมถวายท่านเอาบุญเต็มเต็มผ่านมาสิบมื้อนี่ ลำพังขั้นเพิ่นบ่อยากลำบาก อาตมากับฟังข่าวเพิ่นกับสัมภาษณ์น้องชายผู้หนึ่ง มีความฮักความเคารพกันอยู่ลึกๆหลายอย่างที่ไม่ออกบ่สามารถหูนำได้ เห็นอยู่ซ้ายเพิ่นก็เป็นอย่างสิล่ะนอบน้อมถ่อมตน ไปเดินธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมที่ไหนเพิ่นก็ไปได้สามารถไปทำความเพียรของเพิ่น